สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมารีวิวสมาชิกใหม่ตึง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 ชื่อว่าน้องมิวกี้ค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย้
มิวกี ตัวใหม่นะคะ ตัวนี้ตั้งร้อยยี่สิบแน่
ใช่แต่แต่ว่า
ตอนมีมี่เท่าไหร่
ตอนนั้นมิมี่มิมี่มัน
ห้า
เออห้าสิบบาทค่ะ
โอ้ยน่ารักน่าชัง
ตอนที่มิมี่ฮะ ตอนที่มิมี่อ่ะตัวเท่ามิวกี้อ่ะมิมี่อ่ะก็จะดุดุแต่ว่านี่มิวกี้อ่ะ
มิวกี้ไม่ดุเลย
ใช่มิวกี้เชื่องมาก
เดี๋ยวเราพาไปดูกรงน้องกัน ไปดูกรงน้องกัน
แล้วน้องเป็นผู้หญิงด้วยนะเป็นผู้หญิงทั้งสองเลยพี่ค้นพบแล้วเป็นผู้หญิงผู้ชาย นี่
กรงน้องมีสองชั้นนะคะ
อืม
เป็นสีส้ม
ใช่ แล้วเขาเป็นแล้วเขาเป็นสายปีนด้วยเห็นไหมคะนี่
นี่มีบ้านด้วยนะคะ
สายปีน
นี่น่ารักมากเลยทุกคน
นี่น่ารักมาก เอาเอาหันหน้ามาที่ตากล้องดิ
นี่ทุกคนดูบ้านของน้องสิ เป็นบ้านน้องวัวกับบ้าน
ปาปีปาปูปาปีปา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 ปีปาปูปาปีปาปาปา
กับบ้านอีกลู แล้วก็อันนี้เป็นข้าวโพดกับไผ่หวานนะคะ เป็นของ
โอ้โหพี่ปาละ
ขนมน้อง มีคน มีคน
มีคนน่าอิจฉาคนหนึ่งค่ะที่อิจฉาน้องด้วยค่ะ
นี่ มีมีสมาชิกเก่าของเรา อุ้ยนางน่ารักมากเลยเห็นไหมเนี่ย อุ้ย อยากออกกล้อง อยากออกกล้อง
พี่เปา
ขนมน้องก็เหมือนกันเลยค่ะ มีไผ่หวานกับหนุนข้าวโพด
พี่เปาเดี๋ยวพี่เปาใส่พี่เปาเดี๋ยวนะ ตาตาตีตาตาตีตาตาปี
นี่นะคะมิวกี้ น่ารักที่สุดเลย เรามาดูบ้าน
อ่ะพี่เปาเดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นถ่ายบิวกี้ก่อน เจ๊แจ๊
น่ารัก
มามามาเราไปตรงนู้นกัน
บ้านของมิมี่มันก็จะเป็นรูหน่อยมันจะอยู่ตรงข้างหลังอะแต่มันยังถ่ายไม่ได้นะ
อันนี้คือของเล่นต่อยมวยแล้วน้องก้าเล่นชบาผักเลย มาดูนะคะ
เฮ้ยน้อง
เฮ้ยพี่เปา
ไม่ไม่ อ้วนตอนนี้
เว้เว้เว้
ตอนนี้อ้วนสุดๆไปเลยนะทุกคนดูดีนอนเต็มเรือเลย เอาหนีแล้ว <laughs> หนีไปทางด้านหลังด้านหลังบ้านก็พังด้วยนะ
พี่ว่าวันนั้นทำวงล้อจาก
แล้วก็มามุดข้างหน้าอ่ะ บ้านของมิมี่ตรงนั้นก็จะเป็นชามหาแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ส่วนบ้านของ มิลกี้ก็จะมีบ้านสองอันนะ เป็นอีกลูกับบ้านน้องวัว
ตาจิตาจิรุตุรุ
แล้วก็เป็นขนม แล้วก็อันนี้เป็นอาหารน้อง
พี่เปาเด้อ
อย่าเล่นเดี๋ยวน้องตกน้องยังเล็กอยู่เลย
มานัดกำไว้แบบนี้ตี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 
อย่ากำเดี๋ยวน้องเจ็บ
โอเคมานัดกำเบาๆพี่เปาเราเอาไว้เตียงดิเอาไว้บนเตียง่
นี นะคะไผ่หวาน
พี่เปาเราเอาไว้บนเตียงกัน
ไผ่หวานมัน
พี่เปาเราเอาน้องไว้บนเตียงกันปะ
หรอ
เออเนี่ย หนึ่ง สองสาม น้องอยู่ตรงล่าง
อยากถ่าย จี บี ด้วยอ่ะยังไม่ได้ถ่าย จี บี เลย
เออยังไม่ได้ถ่าย จี บี แล้วมีสมาชิกเก่าอีกคนค่ะเก่า
ยังไม่เคย ยังไม่เคยถ่าย จี บี เลยอ่ะโอ้ยโอ้ยอย่าวิ่ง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 ไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วไอ้จิ๋ว
มันเก่า
น่ารักมากเลยทุกคน น้องมีมี
จิว่
กับมิลกี้ใครน่ารักกว่ากันน้องไวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งไวเกินโบยาปล่อย ตะกี้ที่เปาตามจับไม่ทันตะกี้มันวิ่งมาตรงนี้แล้วเนี่ยทุกคนตะกี้เห็นไหม ถ้าไอจอดำๆคือเราตกใจนะเออนั่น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 เอาไปเก็บเลย
เออจริง เมื่อกี้โบแลก็เห็นแล้วว่าน้องวิ่งเร็วอ่ะตอนที่แบบน้องหนีมิมี่อ่ะเห็นปะ ปีปั๊บปั๊บปีปั๊บปปีพี่เบาเวลาวางนอกกรงนะ
เออ ไม่มันปีนได้ แต่เราไปดู จี บี กันเดี๋ยวขอเก็บน้อง โนนี่ก่อนนะ กิ้วอ่ะโบมาชนกล้อง ชนตุ๊กอย่าเพิ่ง
อ่าสมาชิก
ชึ
เก่าคนที่สองของมิมี่ค่ะ
ง สมาชิกเก่าเราที่เรายังไม่เคยถ่ายเลยเพราะว่าเราไม่ค่อยได้
เป็นน้อง เป็นน้องของมิมี่นะคะแต่ว่าตัวโคตรใหญ่เลยค่ะ
อ้าวนี่คือเราเอาวางเรียงไว้ดีๆมันโคลมหมดเลย
เออมันโคลหมดเดี๋ยวนะก็
มันแทะทุกอันเลยอะ
อ่ะกินหน่อยอ่ะกินหน่อย
ใครวะ น้องจีบีนะคะเป็นหนูแกสบี้นะนี่น้องน่ารักมากเลยเห็นไหม
โอ๊ย พี่ปาแต่ว่าหนูตะเภาน่ารักกว่าหนูแกตปี้อีกนะ
โอ้นี่นะน้องนะน้อง
แต่ว่าเขาเอาหนูตะเภาไปย่างอ่ะมันน่าสงสารน้องอ่ะ มันน่าชอบหนูตะเภาเพราะหนูตะเภามันน่ารักกว่าหนูแกตปี้ น้องดึงแรงมากเลยนะคะ
พี่ปอจะถ่ายรูปเก็บไว้นะ เออ มันถ่ายได้ดูดิเลี้ยงไผ่ให้ดีๆก็มาทำเละเทะไปหมด น่ะน่ะน่ะดึงดึงดึง ขอวางไว้ข้างบนนะครับ
ปูปีปาปีปาปูปาปาปาปีปาปูปี
ตรงนี้แสงดีมากเลยเนาะ
เออดูดิแสงสว่างมาจากตรงตรงข้างบนอ่ะ
อู้ดูน้องแท้ดีทุกคน
อุ้ยน้องแทะแรงอ่ะ
ขอเก็บขอขออุ้ย
พี่ปาเดี๋ยว
ขออันนี้หน่อยขออัน
เราสามารถลากลากน้องได้ด้วย
นี้ขออ่า
เราสามารถ
ลากน้องออกมาหน่อยมันเหยียบอีกอันนึงอยู่อ่ะจะเอาอันนั้น เอ๊ะขอเออ
ตาปีปาปีปา
เราจะวางไว้บนบ้านน้องนะ
ปาปาปีปา
แล้วก็อีกอันนึง อีกสองอัน
น้องไม่ยอมกัดแรงอ่ะน้องกัดเบา
มันอิ่มแล้วมั้งป้อนมันไปตั้งเยอะ
อันนี้หรือเปล่าอันนี้ได้ปะ
พอแล้ว มันน่าจะอิ่มแล้ว เอ เอส เอ็ม อาร์ เอ เอส เอ็ม อาร์ ปะเนี่ยไม่มีเสียงอะไรเลย หน้าน้องหน้าน้อง
เสียงมันจะอยู่ในแก้มมันถ้ามันเคี้ยว
น้องค่อนข้างเชื่องนะทุกคน
ตั้งแต่แรกมาน้องก็เชื่องมาก
แต่น้องจะขี้กลัวนะ
ใช่น้องน้องกลัวมิมี่เพราะมิมี่มันขู่ไงมันเหมือนหมา
ไม่ขู่
ไปแล้วนะ
โอเค
พี่เปาวันนี้จะไปแล้วนะพี่เปา โอเค อยู่ได้นะ ไอ้อ้วน
โอ้ตัวเบลอเลย อ่ากลับมาที่น้องมิวกี้กันนะคะ ว่าแต่ตอนนี้อยู่ไหนอ่ะ
น้องมิวกี้มันน่าจะอยู่ในอีกูอ่ะ
อยู่ในอีกลู อีกลูนั่นน่ะน่ะน่ะขี้เซา
ไอ้กู
น้องขี้เซา
ไอ้กลู อีกลู
ขอเปิดกล้องหน่อย มองไม่เห็นน้องอ่ะ อีกูมันต่ำอ่ะ มองไม่เห็นน้องน่าจะอยู่ในนี้แหละ แต่คืออีกลูมันเป็นอย่างนี้ทุกคน แม่
ปีป้าป้าปีป้า
น่ารัก ออกมาได้ไหม ออกมาได้ไหม ได้ไหม ฮ่า พอแล้ว วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ น้องแฮมสเตอร์ตัวใหม่ bye bye อย่าอย่าออกมา อย่าออกมา อย่าออกมา ฮ่า bye bye